เด็กคนนี้พูดจาดูฉลาด ทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจนะคะว่าเราฉลาดยังไง <laughs> แม่อะฉันจะไม่หยุดใช้เงิน เฮ้ยวันนี้รายได้เท่านี้แล้วอยากได้ของเต็มไปหมดเลยอะจะทำยังไงอะใช้เงินให้น้อยลงกว่าที่เราหา หาเพิ่มให้ได้มากกว่าที่เราเคยมี อยากสร้างบริษัทในฝัน คนที่มีความสามารถอะควรที่จะได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสม มันถึงเวลาที่เราน่าจะต้องคิดอะไรคืนให้กับคนอื่นเขาบ้าง Tanie Talk
มาเริ่มต้นแบบไหนถึงเป็น Eden Color ในวันนี้ค่ะ
พระทำงานเริ่มต้นมาจากเป็น detail ยาเนาะ แล้วก็ทำงานบริษัทญี่ปุ่นมาหนึ่งบริษัท แล้วก็บริษัทอเมริกันมาอีกบริษัทหนึ่ง มันเป็น combination ที่มันลงตัวมากๆ ได้ skill ในเรื่องของการขาย การปิด ยอดจากบริษัทญี่ปุ่น แล้วก็ความมีวินัย แล้วก็ได้ในเรื่องของความ professional ในเรื่องของการ training ต่างๆ นานาจากบริษัทอเมริกัน แล้วก็ระบบด้วย system ได้มาเลย หลังจากนั้นก็อย่างที่บอกว่าตัวเองมีความฝัน อยากสร้างบริษัทในฝัน บริษัทในฝันหลายๆคนบอกคืออะไรอ่ะ ก็คืออยากแบบ สร้างบริษัทที่คนที่มีความสามารถอ่ะควรที่จะได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสม หลายๆคนอยากเป็นเจ้าของกิจการนะเพราะทุกคนรู้สึกอยากเป็นที่ยอมรับ อยากมีความมั่นคง อยากจะได้อะไรในชีวิตที่ตัวเองแบบไม่ได้โดนจำกัดในเรื่องของเงินเดือน วันที่เราสร้างบริษัทในฝันเข้ามาเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้พนักงานอ่ะยังมีความมั่นคงในชีวิต ยังอยู่ในจุดที่เป็น comfort zone แต่พนักงานก็ไม่ได้โดน จำกัดในเรื่องของ เงินเดือน แม้กระทั่งกับน้องๆที่ไม่ได้เป็นเซลล์นะ อย่างฝั่งของแอดมินเองหรือฝั่งของ ดิจิตอล อันนี้น้องๆก็ยังมีค่าขนมอะไร ซึ่งเรารู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องไปทำธุรกิจส่วนตัวให้อยู่ในจุดที่สุ่มเสี่ยงอะน้องๆยังได้รับความมั่นคงในชีวิต ยังอยู่ในจุด safe zone ที่อย่างน้อยคุณได้อยู่ในบริษัทที่มีความมั่นคง แล้วก็คุณยังมีเงินพิเศษที่บริษัทหาค่าขนมให้กับคุณ <laughs> พูดจริงนะ <laughs> การทำธุรกิจเราเชื่อว่ามันมี สองอย่างนะ หนึ่งคือคุณต้องมีความเก่ง กับอีกอันนึงคือคุณต้องมีความเฮง เก่งอย่างเดียวบางทีถ้าไม่มีในเรื่องของลัก โชค ก็บางทีมันก็ไปไม่ได้ ไม่งั้นเจ้าของธุรกิจเขาจะไปมูเตลูกันทำไม แต่แน่นอนเราเฮงอย่างเดียวอะเราไม่ได้จะเฮงได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาคู่กันใช่
ตอนเราเริ่มทำใหม่ๆเนี่ยมันความสายงานอ่ะมันไม่ได้ตรง ไอ้ที่บอกว่าเรากว่าเราจะก้าวข้ามมาเนี่ยโอ้อันนั้นเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่ยากอยู่นะคะ
อ่า ตอนที่ทำงานบริษัทยาเนี่ยเขา เขาจะรับคนที่จบเภสัชปริญญาตรีมนุษยศาสตร์ภาษาอังกฤษ แล้วตอนที่ทำงานบริษัทเนี่ยยังไม่ได้จบปริญญาโทที่เป็น เอ็ม บี เอ ด้วย ซึ่งฉะนั้นตอนนั้นก็คือแบบไม่ตรงสายเลย ต้องบอกว่าขอบคุณเจ้านายคนที่ให้โอกาสในชีวิตบริษัทแรกเลย เจ้านายบอกว่าตอนที่สัมภาษณ์อ่ะเขาบอกว่าเขาเห็นอะไรในตัวเรา แล้วเขารู้สึกว่าคนนี้ปั้นได้
เห็นอะไรไม่แน่ใจ
เขาจะเห็นว่าเราสวย คือเขาบอกว่าตอนที่คุยเขาบอกว่าเด็กคนนี้พูดจาดูฉลาด ทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจนะคะว่าเราฉลาดยังไง เวลาคุยด้วยเรารู้สึกว่าอยากคุยต่ออ่าเขาก็บอกว่าคนเก่งอ่ะ มันสอนกันได้ แต่พรสวรรค์นะมันสอนกันไม่ได้ นั่นก็เป็นจุดหนึ่งที่เฮ้ยเราได้เริ่มต้นตรงนี้มา แล้วก็โอเคพอเรามาสายงานที่เกี่ยวกับแพทย์อะค่ะ แล้วอย่างที่พูดไปต่างๆนานา รักการขาย รักสวยงาม มี skill การติดต่อแพทย์โรงพยาบาลคลินิก มันก็เลยทำให้เรื่องทุกอย่างอะมันดูเหมือนง่าย สมมติว่าวันนี้ถ้าให้ตัวเองไปทำร้านอาหารหรือไปทำโรงแรม skill เราคือศูนย์นะ เพราะฉะนั้น เรารู้สึกว่าถ้าเราไปทำตรงนั้นอะเราอาจจะทำไม่ได้ดีก็ได้ ต้องบอกเลยว่าในชีวิตในการทำเซลล์มา ปิดตัวเลขไม่ได้อะสองเดือน แล้วสองเดือนนั้นอะก็คือสามารถ return กลับมาได้ด้วย ส่วนหนึ่งโอเคมันมาจากตัวเราเองแหละ แต่ตอนเริ่มต้นอะมันมาจากทีมมาจากพี่ที่เขาประคบประหงมเรา ชื่อบริษัทเทอร์โมค่ะเป็นบริษัทญี่ปุ่นเขารับสองคน คนนึงเนี่ยไปขายแบบ product ที่เป็น general ซึ่งจริงๆตาม portfolio ตามโปรไฟล์อะเราควรจะต้องไปอยู่ในแผนกของ general แต่อีกแผนกหนึ่งที่เขารับคือ special ก็คือเกี่ยวกับพวกของหัวใจหลอดเลือด cardiologist พวกแบบ vascular function ทั้งหมด แล้วเจ้านายอะเลือกเราไปอยู่อีกทีมหนึ่ง เราเองมันคือความ proud นะ ตรงที่เฮ้ยวันนี้มีคนเห็นแล้วเนาะว่าเราสามารถปั้นปั้นได้ เรา groom ได้ เขาเห็นความสามารถของเรามันทำให้เราใจฟูอะแล้วมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าอยากผลักดันตัวเอง
วันหนึ่งที่เรามีบริษัทของเราเราทำสิ่งนี้กับ ลูกน้องลูกทีมเรา
อืม
การให้โอกาสกับการแบบอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆว่าการการทำบริษัทหรือการที่คนเข้ามาทำงานกับเราอ่ะมันคือการให้โอกาสซึ่งกันและกันนะ แน่นอนว่าเราให้โอกาสเขาในการที่เขาได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรา แต่เขาอ่ะก็ให้โอกาสเราในการที่เขาได้เข้ามาทำอะไรให้กับบริษัทให้กับเราด้วย มันคือการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันมากกว่า มันดูมันเป็นคำพูดที่มันสวยงามนะแต่ว่าจริงๆเราเชื่อว่าวันนี้น้องที่อยู่ที่เนี่ยทุกคนรับรู้ได้
อ่าใช่ใช่
มันมี part ที่ที่ล้มมาด้วยนะคะ คือวันที่ทำแรกๆมันเหนื่อย เหนื่อย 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 แต่มันเหมือนแบบอารมณ์ประมาณเหมือนเราเห็นแสงที่ปลายอุโมงค์อะ แล้วเราก็จะคอยพูดกับตัวเองว่ามันไปได้หรือเปล่า มันไหวไหม แล้วเราจะมีเพื่อนรุ่นพี่ที่คอยให้กำลังใจเราแล้วบอกว่ามันได้ ซึ่งวันนั้นเนี่ยวันนี้เขามาสารภาพกับเรานะ เขาบอกว่า เขาไม่คิดเลยว่ามันจะไปได้จริง แต่ด้วยความที่เป็นเพื่อนอ่ะ เขามาบอกกับเราว่าเขาก็ต้องมีหน้าที่ในการผลักดัน แล้วเราก็รู้สึก มันได้หรือเปล่า มันได้หรือเปล่า จากคนที่เอ่อเฟล จากคนที่มาจากศูนย์ ไปทำงานบริษัทเริ่มมีรายได้ ใช้เงิน ไม่เป็น ติดหนี้บัตรเครดิตเป็นหนี้มุมุมุ จนกระทั่งเริ่มมาทำธุรกิจสิ่งแรกที่ทำคือใช้หนี้เสร็จปุ๊บทำสต็อกแล้วก็หา product ใหม่ปีสองปีแรกมันดีมากเลยแล้วหลังจากนั้นก็จะมีวิกฤตในเรื่องของการมีปัญหากับตัวที่เราเป็น distributor เขาเหมือนคนที่กำลังแบบเคยอยู่ที่แบบพื้นราบแล้วเดินขึ้นตึกอะ เชิดเหมือนแล้วก็ตกตึกลงมาความรู้สึกวันนั้นคือร้องไห้แบบมันเป็นช่วงเวลาที่มีเงินเก็บแต่เงินเก็บนั้นอะก็ต้องเอามาเลี้ยงพนักงานเอาเงินเก็บนั้นอะต้องไปหาสินค้าใหม่ แล้วพอเริ่มจะหาได้มันไม่พอถึงขั้นจะต้องแบบไปยืมหยิบยืมเงินมา จำได้ว่าร้องไห้ทุกวันเลย เป็นปีเลย
เป็นปีเลย
ร้องไห้แบบร้องไห้ทุกวันร้องไห้แล้วแบบรู้สึกแต่สิ่งหนึ่งคือ น้องไม่มีใครรู้ว่าเราร้องไห้เพราะมันรู้สึกว่า เราจะรอดหรือเปล่าเราคิดอะแต่วันที่เราไปเจอลูกน้องอะเราต้องยิ้มให้เขาเพราะว่าถ้าเขาเห็นเราวันที่เราท้ออะเขาจะท้อไปด้วยคนที่เขาเคยที่แบบรู้สึกว่าจุดต่ำสุดของชีวิตแล้วอยาก อยากปิดชีพตัวเองอะ แต่เราไม่เคยคิดนะแต่เราแค่รู้สึกว่าความรู้สึกนั้นมันเจ็บปวดมากแบบ นึกถึงวันนี้แล้วรู้สึกแบบ เฮ้ยมันเราผ่านมาได้อะแล้วก็ต้องขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณคนรอบข้างที่ให้กำลังใจ เราก็ไม่คิดว่าเราจะมีวันนี้นะแต่เราแค่รู้สึกว่าชีวิตเราจะดีกว่าเมื่อวานอะนี่คือสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นมาตลอดแต่ไม่รู้หรอกว่า at the end อะ เราจะได้ไปถึงจุดไหนแม่จะสอนอยู่อย่างหนึ่งคือ อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราก็อย่าไปอยากได้ของใครอยากให้อยากทำอะไรต้องทำเองทำด้วยตัวเองนี่คือสิ่งที่ที่แม่สอนมาตลอดมันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยวันนี้ถ้าเราอยากมีเงินอะเราเลือกที่จะทำของเราเองมันคือเงินที่เราอะทำมาได้เราอยากใช้อะไรก็ได้แล้วด้วยความที่เด็กเราไม่เคยมีเราก็อยากได้นู่นได้นี่ได้นั่นอยากได้ไปหมดเลยแล้วมาถามตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้รายได้เท่านี้แล้วอยากได้ของเต็มไปหมดเลยอะจะทำยังไงอะมันมีสองแบบคือเงินเริ่มไม่พอใช้และหรือมันเริ่มชนและเงินเก็บไม่มีแต่ยังอยากได้ของอยู่อะสอง solution คือหนึ่งใช้เงินให้น้อยลงกว่าที่เราหา กับอีกอันนึงคือหาเพิ่มให้ได้มากกว่าที่เราเคยมี อยากได้ก็เลยกลายเป็นว่าแม่อะฉันจะไม่หยุดใช้เงิน
โอเค
ชีวิตมันสั้นอะฉันยังรู้สึกว่าฉันอยาก enjoy ชีวิตก็เลยเลือกที่จะหาให้ได้มากกว่าที่ใช้
มีอยู่ช่วงที่แบบอยากเที่ยวอยากเดินทางแล้วก็อยากเป็นเซลล์
อ่าอย่างนี้ จำได้ว่าอันนี้เป็นบริษัทที่สองแล้วบริษัทที่สองชื่อบริษัทแอปบอทเราภูมิใจมากที่เราบอกว่าเราอยู่บริษัทนี้เพราะว่า ถ้าไม่มีสองบริษัทเนี้ยเราคงไม่มีวันนี้เพราะเขา groom ให้เราเป็นเป็นแบบนี้ใช่ groom ให้เราเป็นเราคือวันนั้นเนี่ยจำได้ว่ามีการประชุมทีมแล้วเจ้านายก็ถามน้องๆทุกคนในทีมที่เป็นเซลล์ว่าความฝันของคุณคืออะไรแต่ละคนก็จะบอกเป็น manager เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นคือโดยส่วนตัวด้วยความที่เรามีปมตรงที่เราอยู่บริษัทยาแล้วเราไม่ได้จบเภสัชอะเรารู้สึกว่าฉันคงไม่ได้ไปจุดสูงสุดของบริษัทนี้อยู่แล้วเราตอบไปว่าเราอยากเป็นแค่เซลล์ทุกคนจะรู้สึกทำไมไม่อยากโตหรอ No เราอยากโตแต่เรารู้สึกว่าข้อจำกัดของเรากับที่นี่เราอาจจะไม่ได้โตเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องหา direction หาจุดใหม่แล้วตอบเจ้านายว่าความฝันอยากเที่ยวรอบโลกค่ะทุกคนจะแบบไร้สาระอะ No การที่คุณได้เที่ยวรอบโลกนั่นหมายความว่าคุณมีอิสระทั้งเรื่องของเวลาเงินนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วมันคือความพร้อมอันนี้คือสิ่งที่เราอะตอบเขาไปซึ่งจริงๆวันนี้เราก็ได้ทำตามความฝันแล้วนะคือแต่เราอาจจะแตกต่างกับสิ่งที่เราคิดตอนสมัยเด็กตอนนั้นเราแค่รู้สึกว่าเดี๋ยวฉันทำงานฉันเก็บเงินฉันมีเงินแล้วฉันก็คือปลดเกษียณตัวเองแล้วแล้วไปเที่ยวแต่วันที่มีโควิดเข้ามาอยู่บ้านเฉยๆแล้วรู้สึกไม่ได้ละฉันคิดว่าความสุขของฉันคือการใช้ชีวิตและได้การได้ทำงานวันนี้ก็เลยได้ทำงานด้วยท่องเที่ยวไปด้วยก็ก็ก็ถือว่าได้ทำตามความฝันแล้วนะเราไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรที่มันสุดโต่งอาจจะจริงๆตรงนี้ก็ถือว่าเดินทางสายกลางแล้วนะ <laughs> ก็ยังได้ทำงานด้วยแล้วก็ได้เที่ยวด้วยก็เกือบรอบโลกแล้วค่ะมีเงินไหมก็ก็มีอยากมีมากกว่านี้
เหมือนชีวิตฉันทำหลายอย่างมากมีแบบอันนี้คิดว่าคนอาจจะนึกไม่ถึงว่าเราทำอะไปทำรีสอร์ท
ยังไม่ถึงขั้นไปทำจริงๆนะคือวันที่เรากำลังจะลาออกจากตัวบริษัทแอปบอร์ดอะวันนั้นเนี่ยด้วยความที่เพื่อนรุ่นพี่อะค่ะเขามีตัวรีสอร์ทที่ปรานบุรี
ค่ะ
ที่กำลังจะเซ้ง
ค่ะ
แล้วตัวเองก็ไปดูแล้ววันนั้นกะจะทำแบบตัวบริษัทด้วยแล้วก็ทำรีสอร์ทด้วยพอเริ่มไปดูไปอะไรแล้วว่าเรารู้สึกว่าไม่น่าไหวหนึ่งคือเราไม่มีเราไม่มี skill เลยเราไม่มี knowledge เลย
แค่อยากทำ
แค่เรารู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มันง่ายๆอ่ะอยากเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะคือรีสอร์ทก็ไม่ต้องทำอะไรมันมีรีสอร์ทอยู่แล้วคุณก็แค่ทำหน้าที่ในการโปรโมทให้คนเข้ามาทำความสะอาด check out check in วันนั้นเรารู้สึกว่าแค่นี้เองเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยแต่พอเข้าไปดู
คิดแค่นั้น
in detail แล้วว่ามันไม่ได้ง่ายนะ
การอยู่รอดของมนุษย์
วันนั้นก็เลยรู้สึกว่าไม่ดีกว่าอย่างที่บอกว่า back กลับมาเรามาทำอะไรในสิ่งที่เราถนัดและเรารักดีกว่าซึ่งจริงๆตัวเองก็เป็นคนหนึ่งที่ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันได้นะคะแต่เรารู้สึกว่าการที่เราเราจะตีแบดอะเราจะตีแบดสองมือกับการที่เราจะตีแบดมือเดียวอะเรารู้สึกว่าเราโฟกัสกับการทำอะไรอย่างเดียวอะไปทีละอย่างดีกว่าไม่ผิดนะคะที่คุณอยากทำธุรกิจหลายๆอย่างแต่ถ้าถามถ้าคุณไม่พร้อมเรื่องคนคุณไม่ได้มีแบบทรัพยากรอะไรเพียงพอแล้วคุณ เป็น owner alone เอ่อเป็น owner คนเดียวอย่างเราอะ plan ได้แล้วทำอันแรกให้จบก่อนให้มั่นคงก่อนแล้วคุณนะค่อยจำไปทำธุรกิจที่สองอันนี้เป็นความคิดของตัวเองน่าจะน่าจะดีกว่าในการที่โฟกัสอย่างใดหนึ่งวันที่เราเริ่มทำธุรกิจอะ เราคิดแต่เรื่องเงินเรารู้สึกว่าเดี๋ยวพอเรามีตังค์อะเราจะมีความสุขเอ้ยเราคิดว่าเราได้ได้เป็นเจ้าของธุรกิจอะมันเท่อะมันดีอะเราได้มีตังค์เราได้ซื้อของที่เราอยากซื้อเราได้อยากไปเที่ยวเราได้อยาก ทานอะไรที่เราอยากทานแต่พอมาวันนี้เรามาถึงจุดที่เรารู้สึกเลยว่าเงินทองอ่ะมันต้องมีเพื่อให้ใช้ให้เพียงพอแต่เงินทองก็ไม่ใช่ทุกอย่าง ความสุขที่แท้จริงมันไม่ได้มาจากเงินทองอย่างเดียว
อืม
จริงๆความสุขที่แท้จริงมันคือการที่เราเป้าตั้งเป้าหมายในชีวิต แล้วเราพอใจกับสิ่งที่เราอ่ะคิดมัน เราเรารู้สึกอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยโกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เรื่องของคลินิกที่ชลบุรีอะค่ะอันนั้นคืออะไร
<laughs> โอ้โหแต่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 อุจะเล่านี่เรื่องมหากาพย์มากเลยก็หลังจากที่เราเริ่มเริ่มเอ่อ break up กับการเป็น distributor ของตัว product เนาะ period ก็คือหนึ่งเป็นพนักงานลาออกมาเป็น distributor เขาไม่มี product ของตัวเองพอวันที่เราไม่ได้เป็น distributor เขาแล้วอะแล้ววันนั้นก็เริ่มหาตัว product แต่วันที่หา product อะเราไม่รู้จะไปทางไหนแล้วเราได้มีโอกาสไปช่วยบริหารคลินิกดีกว่าแต่พอวันนั้นไปแล้วก็มีแต่คนบอกว่าอย่าไปเลยหนึ่งเราไม่มี
อ่ะ ใช้คำบริหาร
knowledge เราคิดว่าเราขายของคลินิกเราจะรู้สองคือเราก็ไม่ได้รู้จัก คนที่เราไปทำงานด้วยดีพอ อันเนี้ยไม่พูดว่าใครผิดแล้วกันแต่คิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่มันไม่ลงตัวกันก็เจ็บตัวกลับมาคือสิ่งที่ที่เจอมากลายเป็นว่า <laughs> เหมือนโดนเหมือนโดนเหยียบซ้ำรถทับซ้ำแต่ว่าก็เป็นประสบการณ์นะคะมันทำให้เรารู้ว่าอย่าไปทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัด
ไอเดียในเรื่องของการทำแบรนด์เนี่ยแล้วหาโรงงานเองด้วยตอนนั้น
search หาทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ใช้วิธีการแบบ keyword
มันง่ายขนาดนั้นเลย
คือถ้าพูดถึงนะณสมัยก่อนอะระบบ เอ ไอ หรือว่าอะไรมันยังไม่ได้ง่ายขนาดนี้นะ ตอนนี้เรามีแบบ ChatGPT มันง่ายมากอะสมัยก่อนคือต้องใส่ Google Search Keyword แล้วเราก็ส่งอีเมลไปหาโรงงาน ส่งไปเยอะมากก็เงียบบ้างก็อะไรบ้าง แต่อย่างที่บอกว่าเก่งก็สู้เฮงไม่ได้ มันมีความโชคดีในการที่ไปเจอโรงงานจากวันนั้นน่ะจนวันนี้เรายังเป็น partner เขาอยู่นะ เหนียวแน่นมากแล้วเราไปเจอเขาปุ๊บส่งเมลไปปุ๊บเขาส่ง
กี่ปีแล้วเนี่ย
product เราก็เริ่มทำธุรกิจด้วยกันมา ก็ แปด แปดปีแล้ว ในความโชคดี มันก็มีความโชคร้าย ในความโชคร้ายมันก็มีความโชคดี ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อย่างที่บอกว่าอยู่ที่ตัวเองเลยอะ
ทำไมถึงอยากใช้คำว่าตัวเองอยากเป็น legend
วันที่เริ่มทำธุรกิจตอนแรกเลยสิ่งที่โฟกัสคือเรื่องเงิน กับชื่อเสียง รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเรามีเงินเยอะอะเราคงจะมีความสุขแล้วเราได้บอกกับคนอื่นว่าฉันเป็นเจ้าของกิจการมันคงจะโก้มันคงจะเท่สิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่ามันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงเนาะเราคิดว่าวันนี้ มันนอกเหนือไปจากเงินแล้วเรารู้สึกว่าการที่เราพอใจในสิ่งที่เรามีวันนี้แล้วการที่เราได้ส่งต่อให้กับคนอื่นการที่เราได้ ช่วยเหลือ support หรืออะไรคนรอบข้างอ่ะหรือคนอื่นที่เราไม่รู้จักอ่ะเรารู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่ ถ้าเราทำได้มันคงจะดีนะเราอยากให้วันนี้เวลาที่เราไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วอ่ะคนยังพูดถึงเรา ว่าเฮ้ยพี่แตน Eden Color ว่ะเขาสร้างบริษัทนี้เอาไว้นะหรือเขาทำองค์กรนี้เอาไว้หรือเขาทำอะไรให้กับคนอื่นนะ เรามองว่าร่างกายมันหายไปแต่ว่าสิ่งที่คนยัง remind หรือจดจำเราอ่ะอันนี้มันน่าจะเป็นอะไรที่มัน มันถึงเวลาที่เราน่าจะต้องคิดอะไรคืนให้กับคนอื่นเขาบ้างความฝันเราคือเที่ยวรอบโลกอ่ะเราได้ทำตามความฝันของเราในการท่องเที่ยวและเรายังไม่ได้ทิ้งหน้าที่ของเราในการทำงาน You are what you do เราอยากเป็นแบบไหนเราอยากได้อะไรเราก็ทำแบบนั้นถ้าเราไม่รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองอ่ะแล้วใครจะมามาภาคภูมิใจเราอ่ะอย่างที่บอกว่ากำลังใจมันสร้างได้ด้วยตัวเองก่อนทุกๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ ล้วนดีแล้ว <laughs> Tanie Talk.